Round one. Fight!
สมหวังไม่ได้อะไรมาอีกฮะ เฮ้ยจับ เฮ้ย โอ้โหอันนี้ตัวเป็นๆเลยรอบนี้ ครั้งที่แล้วเป็นแค่ คาบมันเฉยๆว้ายมีกระต่ายด้วยบ้านเรา เอ้ยสมหวัง สมหวัง สมหวัง สมหวังบ้านเรามีกระต่ายด้วย สมหวังมาแล้วสมหวัง สมหวัง สมหวังบ้านเรามีกระต่ายด้วยโอ้ย เฮ้ย สมหวัง สมหวังมาดูกระต่าย สมหวังมาดูกระต่าย นี่กระต่าย สมหวังมาดูกระต่าย โอ้สมหวังไม่สนใจแล้ว โอ้ สมหวัง สมหวัง สมหวังบ้านเรามีกระต่าย โอ้ นี่ไม่สนใจเลย หืมออกมาแล้ว เอาไว้อันนี้แมวนะครับแมวขาว อันนั้นกระต่ายนะครับ กระต่ายมาแล้ว การเจอกันของแมวขาวกับกระต่าย แยกไม่ออกเลย สมหวังพลาดแล้วนี่เขามาดูกระต่ายกันเลย ถ่ายใกล้ๆกัน จะเอ๋ จะเอ๋ อี จะเอ๋ เฮ้ยเอาไว้อย่าไปกัดเขานะเอาไว้ เขามาเล่นเฉยๆเอาไว้ จะเอ๋เอ้าขึ้นมาบ้านด้วย งานงอกอะสมหวังเอ้ย ชี้ชี้อย่ากัดกันนะเอาไว้ เอาไว้อย่าอย่ากัดน้อง น้องหลงมาเฉยๆ ไว้ไว้ เอาไว้ อ๋อเข้ามาเอาไว้ น้องไปแล้ว อืม อืม แป้วน้องกลับบ้านแล้วครับ น้องกลับบ้านแล้ว เอาไว้อย่าตามไปอ้าวกลับมาอีกแล้ว ตึงตึง เอาไว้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  โอ้อ้วนมากเลยกระต่ายตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว เอาไปเอ้ย งงไหมเอาไว้ งงไหม สมหวัง สมหวัง สมหวังพลาดพลาดช็อตสำคัญไป สมหวัง สมหวัง มีกระต่ายสมหวัง โน่นโน่นไปละ สมหวังไม่ได้ดูกระต่ายเลย กลับบ้านแล้วกระต่าย เอาไว้ก็งงมากเลย อืม นี่ ดีเข้ามาเข้ามาในบ้านนี้แหละ สมหวังสมหวังเฮ้ยไปไหนแล้วจักรยานเมื่อกี้ ฮะอย่าบอกว่าโอ้โห นึกว่า นึกว่ากินแล้ว สมหวังรู้ไหมพลาดอะไรฮะ พลาดไม่ได้ดูกระต่าย
เล่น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 แล้วก็เล่นเล่น เล่น
เดี๋ยวสมหวัง ขอขออนุญาตรบกวนความสนุกนะสมหวังเอาเอาไปทิ้งดีกว่าสมหวังอย่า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 โอ้ยปล่อยปล่อยไปเถอะ โอ้ยให้ให้มันอยู่กับต้นไม้ sorry sorry เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปโยนกัน อืมเอาไปโยนก่อน เดี๋ยวสมหวังตามไปเก็บ อืม ไปแล้วจะกลับมาอีกนะ จบภารกิจ อืมโทษทีสมหวังสมหวังไม่ได้ดูกระต่ายเมื่อกี้ โอ้ยวันนี้มีสมาชิกเยอะมากเลยวันนี้ สมหวังออกมา <laughs> สมหวัง <laughs> เอาไปว่า เยอะแยะเลยวันนี้ <laughs> ทั้งแมวทั้งกระต่าย อืม